ปาล์มหันมานี่เร็ว อ่าสแกนแล้วก็บันทึกหน้าปาล์มไว้ด้วยนะ ต่อไปถ้าปาล์มอยากใช้มือถือพี่หรือว่าปาล์มอยากเช็คอะไรก็เช็คได้ตามสบายเลยนะ พี่ไม่ว่าหรอก
หลังจากเลิกกับแฟนเก่าไป ฉันก็ได้รู้จักพี่ป๊อปผ่านเพื่อนคนหนึ่ง
เรียบร้อย ทันท่านสุขสันต์วันเกิดนะครับอ่ะ ปาล์มวันนี้พี่ลางานแล้วด้วยนะ จะได้มีเวลาอยู่กับปาล์มทั้งวันเลยไง งั้นเดี๋ยวพี่จองตั๋วหนังเลยนะ
แฟนเก่าของฉัน มักจะลืมวันเกิดของฉันอยู่บ่อยๆแต่พี่ป๊อป ไม่เคยลืมวันสำคัญของเราเลย
อ่านี่หมูสับ กินเยอะๆเลยนะปาล์มช่วงนี้พี่รู้สึกว่าปาล์มผอมลงนะเนี่ย ปาล์มกินเยอะๆนะปาล์มไม่ต้องกลัวว่าอ้วนหรอกเพราะถึงแม้ว่าปาล์มจะอ้วนแค่ไหนอะสำหรับพี่แล้วปาล์มก็น่ารักอยู่ดี
แฟนเก่าของฉัน มักจะบ่น และตำหนิเรื่องน้ำหนักรูปร่างของฉันอยู่บ่อยๆ แต่พี่ป๊อป ไม่เคยเลยสักครั้ง
อืมอืม โอ้ปาล์มอย่าร้องเลยนะ ยิ้มหน่อยสินะนะนี่ ยิ้มแบบนี้ดูหน้าพี่ ฮะปาล์มยิ้มแล้วทำให้โลกดูสดใสมากเลยนะอย่าร้องเลยนะนะนะ อืม
แฟนเก่าของฉัน มักจะรำคาญเวลาที่ฉันเสียใจแล้วก็ร้องไห้เสมอ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
แต่พี่ป๊อป ไม่เคยรำคาญฉันแม้แต่ครั้งเดียว เพื่อเป็นการตอบแทนความรักที่พี่เขามีให้ฉัน ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉันให้ดีที่สุด เออ เดี๋ยวหนู ซักเองนะ ต่อจากเนี้ยเรื่องการซักผ้าเดี๋ยวหนูจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
กลับมาแล้วจ้า ปาล์ม กลับมาแล้ว
โอ้ โอ้ยนี่กับข้าวเย็นหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวหนูเอาไปอุ่นให้ดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องอุ่นพี่กินได้จ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวหนูไปอุ่นให้พี่เป็นโรคกระเพาะอยู่ด้วยอ่ะกินอาหารอุ่นๆเนี่ยน่าจะดีกว่านะ พี่ไปล้างมือเถอะ
จ้ะ
แต่มีแค่ฉันเท่านั้น ที่รู้ดีอยู่แก่ใจว่า ฉัน ไม่ได้รักพี่ป๊อป
ปาล์มแกรู้ป่ะพี่เชนแฟนเก่าของแกอะ เมื่อก่อนอะตอนคบกับแกนะแทบไม่เคยทำอะไรให้แกเลยนะเว้ย แต่ตอนนี้ดูดิทั้งซักผ้าทั้งทำอาหารให้อีนางนั่นทุกอย่างเลยนะเว้ยแม่งโคตรหมั่นไส้อะ
เออ เดี๋ยวหนู ซักเองนะ ต่อจากเนี้ยเรื่องการซักผ้าเดี๋ยวหนูจะเป็นคนรับผิดชอบเอง พี่ไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นได้ไหม เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเลิกกับพี่ป๊อปเลยก็ได้นะแล้วหนูไปหาพี่ได้ไหมคะนะพี่นะพี่อย่าแต่งงานกับเขาเลยนะหนูขอร้องอะนะพี่ไม่ทำได้ไหม ฮัลโหล พี่ได้ยินหนูไหมอะอย่าเพิ่งวางสายสิ สิ่งต่างๆที่ฉันทำให้พี่ป๊อปนั้น จริงๆแล้ว ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้รับมาก็เท่านั้น
ปาล์ม เราแต่งงานกันนะ พี่รักปาล์มนะ
ที่พี่แต่งงานกับเขาอ่ะเพราะพี่รักเขา พี่อ่ะหมดรักปาไปนานแล้วเข้าใจไหมเนี่ยเลิกโทรมาหาพี่ทีนะรำคาญว่ะ
ค่ะ ฉันไม่ได้รักพี่ป๊อป แต่ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่ แค่พี่ป๊อปเขารักฉัน มันก็พอแล้วไม่ใช่หรอ
ปาล์มไม่รักผมก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย แค่ผมรักปาล์ม มันก็พอแล้วนี่
พี่ไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นได้ไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเลิกกับพี่ป๊อปก็ได้นะแล้วหนูไปหาพี่ได้ไหมคะ นะพี่นะหนูหนูขอร้องอ่ะ พี่จะทำแบบนั้นได้ไหม
เราสองคน ต่างก็เป็นคนที่โง่เพื่อความรักทั้งคู่ แต่ทำยังไงได้ ก็คนมันรักไปแล้ว